แนะนำคันนี้เลยค่ะ MAZDA2 1.3 SKYACTIV Standard ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นโฉมของปี 2015 นะค่ะท่านใดที่อยากผ่อนรถสบายๆ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับใครที่มีฐานเงินเดือน 12,000 บาท แล้วก็อยากผ่อนรถสบายๆ เพียงแค่เดือนละ 4,000 บาท แนะนำคันนี้เลยค่ะ MAZDA2 1.3 SKYACTIV Standard ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นโฉมของปี 2015 นะ ตัวนี้เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากนะคะ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามปั๊มโดยตรงได้นะ แล้วก็คันนี้นะคะจะได้สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งมาให้แล้วรอบคัน เป็นโฉมของปี 2015 ค่ะ ด้านข้าง ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนี่มาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถเลย ฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ ด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้ SKYACTIV นะแบบนี้เลย มาพร้อมกับท่อคู่ ส่วนฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันเรียกได้ว่าจัดเต็มเลย กุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ มือเปิดกดแล้วเปิดได้เลยนะ ส่วนด้านในเบาะหนังด้ายแดงนะคันนี้เบาะหนังดำด้ายแดงมี สามารถปรับสูงต่ำเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ส่วนกระจกมองข้างฝั่งคนขับนะคะ เป็นแบบออโต้แบบนี้ กระจกมองข้างนะคะ พับเปิดปิดไฟฟ้า เปิดปิดไฟฟ้าได้แบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง Multi-Function ค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ มาถึงทางด้านคอนโซลนะ คอนโซลตรงนี้นะคะ ไม่มีแตก ไม่มียุบค่ะ ไม่มียุบ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็สวยงามมากนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์หรือทางด้านคอนโซลต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีที่ใส่ CD DVD เรียบร้อยนะคะ ส่วนวิทยุนะคะ FM AM ได้ ค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดเป็นของไฮคูด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเสียสาย AUX USB นะคะ มีมาให้ครบนะคะ Power Outlet มีมาให้ครบ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มีโหมดการขับขี่ด้วยนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าในราคา 200,000 กว่าบาทนะคะ ฟังก์ชันได้คุ้มสุดคุ้มจริงๆนะ แล้วก็พวกคู่มือการใช้งานนะคะ อยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น book service นะ มีรถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะ รถสวยสภาพดี คันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ เบาะหนังดำแล้วก็ภายในกว้างขวาง เบาะเบิบปรับได้หมดนะคะ ทางด้านบนนะคะ ด้านบน มีที่บังแดดมีกระจกมาให้ นะ แล้วก็พวกเพดานนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะ ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยอะไรเลย รถสวยสภาพดีนะคันนี้ ค่ะส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับเบาะหนังดำนะคะ ด้านหลังแบบนี้ รถสวยสภาพดี ภายในสะอาดกริบเลยเครื่องเบนซินนี่มาดูกันนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่มีเปลี่ยนนะคันหน้าเดิมๆนะคะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำรถสวยสภาพดี มาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่า สำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์กับปาล์มนะคะแล้วก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะคะ 0903314361 ตามเบอร์ด้านล่างที่ขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็สำหรับราคาคันนี้เร้าใจสุดๆเลยนะคะราคาอยู่เพียงแค่ 218,000 บาทเราจัดโปรโมชั่นไปให้ลูกค้ากันเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่แล้วก็แน่นอนลูกค้าท่านใดที่อยากผ่อนรถสบายๆคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะมีฐานเงินเดือนแค่ 12,000 บาทนะคะมีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถเป็นเจ้าของซื้อคนเดียวได้เลยนะใครที่สนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดกันโดยตรงได้เลยนะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ